ลิซ่านะคะมีแววปังมากค่ะ กระหึ่มแน่นะคะในอเมริกาค่ะ เพราะว่าอยู่ๆนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ สถานีวิทยุในอเมริกานะคะไม่ต่ำกว่า แปด แห่งค่ะ ก็ได้ออกมาเรียกนะคะให้บลิงค่ะ เตรียมตัวรวมพลกันได้แล้วนะจ๊ะ โดยการโพสต์ภาพลิซ่าค่ะ เป็นภาพภาพนี้นะคะ ลงใน Official ของเขาแบบพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นเหมือนกันอีกซะด้วยนะคะ บอกว่า calling all Lisa stan ค่ะอ่ะใครนะคะยืนข้างลิซ่าค่ะ เขาเรียกแล้วนะคะ ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ พร้อมกันไหมคะบลิงกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆแล้วนะคะ หรือว่าเนี่ยเขาไปได้ยินอะไรมา หรือว่าจะมีใครส่งโพยไปบอกเขานะคะ ให้รู้ล่วงหน้าก่อนก็อาจจะเป็นได้นะ คือแอดเนี่ยรับรู้ได้นะคะ ถึงพลังงานบางอย่างค่ะ ยิ่งใกล้วันนะคะ ที่เขาเคย spoil ค่ะ คือมันเคยมีตารางหลุดใช่ไหมจาก วาย จี ค่ะ ว่าจะมีโซโล่ของลิซ่าเนี่ยปล่อยออกมาในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ คือถ้ามันเป็นจริงตามตารางเนี่ยก็เหลืออีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เองนะ เรียกว่านะคะตอนนี้ค่ะ จากข่าวลือก็มันก็มีแววที่จะเป็นข่าวจริงนะคะ แถมก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือจากฟากฝั่งอเมริกาเหมือนกันค่ะว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะได้ไป collab กับศิลปินดังที่นู่นนะคะ ซึ่งหลายคนเขาก็ตอนนั้นมันใน Twitter นะมันก็มีการพูดกันนะว่าเอ๊ะจะได้ไป collab กับใครจะใช่อาริอาน่าแกรนเดหรือเปล่า เพราะว่าลิซ่ากับอาริอาน่าแกรนเดก็สนิทกันเนาะแบ็คพิงกับเธอก็สนิทกันแบบนี้ค่ะ บางก็ว่าเอ๊ะหรือจะเป็น ดี เจ Snake นะ เพราะว่ารายนี้เนี่ยจีบมาโดยตลอดนะคะ แถมยังไปตามกดไลค์นะคะ ตามคอมเมนต์ต่างๆที่บอกว่าแหมจะได้ collab กันอะไรเงี้ย คือแบบถูกใจมากนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อ Kehlani นะคะ เจ้าของเพลง Good Thing นะคะ ที่น้องลิซ่าเนี่ยเคยเอาเพลงมาเต้นบน stage มาแล้วนะคะ รายนี้นี่ก็มีแววเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีคนไปจับสังเกตนะคะว่าเห็นเธอค่ะชอบโพสต์สนับสนุนลิซ่าอยู่บ่อยๆค่ะ คุณล่ะคะมีใครในใจไหมที่อยากจะให้น้องลิซ่านะคะไป collab ด้วยค่ะ ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ แต่เชื่อว่าค่ะโซโล่ของลิซ่ามาคราวนี้นะ ปังปุริเย่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยแม่จีนนะคะก็ช่วยดันอยู่แล้วนะ เรียกว่าอุ้มเงินหยวนนะคะ ตอนนี้เนี่ยกว่า ห้า ล้านหยวนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ เตรียมตัวรอเปนะคะ คราวนี้เนี่ยนอกจากแม่จีนแล้วนะคะ ก็มีแม่ฝั่งอเมริกามาเสริมทัพอีกอะค่ะ ขนาดว่าเพลงก็ยังไม่มานะ ภาพก็ยังไม่เห็นนะคะ แถลงข่าวโซโล่ก็ยังไม่มีนะคะ แต่มาวันนี้ค่ะ พวกเขาพร้อมใจกันโพสต์ภาพของลิซ่าเหมือนกันนะคะ ลงใน Official ของพวกเขาอะค่ะ ก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเพลงปล่อยออกมาเนี่ยจะปังขนาดไหนนะอ่ะแอดก็เอามาอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวจากฟากฝั่งอเมริกานะคะ ที่เขาแบบว่าพร้อมใจกันโพสต์รูปภาพของน้องลิซ่าออกมาแบบนี้ค่ะ คุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า